สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ สรุปตารางฟุตบอล เอเอฟเอฟซูซูกิคัพนะครับ แล้วก็ดาวซัลโวอาเซี่ยนคัพครั้งล่าสุดนี้นะครับ ประจำวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ กลุ่ม A นะครับ ทีมชาติไทยแข่ง 3 นัดมี 9 แต้มนะครับ แล้วก็อันดับ 2 เป็นสิงคโปร์ 3 นัดมี 9 แต้มเช่นกันครับ แล้วก็อันดับ 3 ฟิลิปปินส์ครับ 3 นัดมี 3 แต้ม แล้วก็อันดับ 4 พม่านะครับ 3 นัดมี 3 แต้ม แล้วก็อันดับสุดท้ายครับติมอร์เลสเต้ครับ 4 นัดมี 0 แต้มนะครับ นี่คือตารางคะแนนของกลุ่ม A นะครับ ส่วนตารางคะแนนของกลุ่ม B นะครับ อันดับ 1 อินโดนีเซียนะครับ 2 นัดมี 6 คะแนน อันดับ 2 เวียดนาม 2 นัดมี 6 คะแนน อันดับ 3 มาเลเซีย 3 นัดมี 6 คะแนน อันดับ 4 กัมพูชานะครับ 2 นัดมี 0 คะแนนครับ แล้วก็อันดับ 5 ลาวนะครับ 3 นัดมี 0 คะแนน นี่คือกลุ่ม B นะครับ ต่อไปก็ไปดูผล ดาวซัลโวอาเซี่ยนคัพตอนนี้นะครับ อันดับที่ 1 คือเธียรศิลป์แดงดาของไทยนะครับ 4 ประตูครับ อันดับ 2 คือซาฟารีนะครับ ราชิดนะครับ 4 ประตูของมาเลเซีย อันดับ 3 เฮียนกองเฟืองครับ 2 ประตูของเวียดนามครับ แล้วก็อันดับ 3 อีกคนนะครับแพทริกนะครับ 2 ประตูของฟิลิปปินส์แล้วก็อันดับ 3 อีกคนครับสุภโชคสารชาติครับ 2 ประตูของทีมชาติไทยนะครับ สรุปฟุตบอล เอเอฟเอฟซูซูกิคัพนะครับ ตารางคะแนนแล้วก็ดาวซัลโวนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ